สวัสดีค่ะกลับมาอีกแล้วนะคะกับ
สวัสดีครั บ
PropertyScout ใส่ใจอสังหา EP 2 ค่ะ ที่พวกเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ให้แก่ทุกๆท่านค่ะ
และวันนี้เราจะมาพูดถึง 5 สิ่งที่ควรรู้ก่อนที่คุณตัดสินใจซื้อคอนโดครับ
ค่ะ เรามารู้กันเรื่องแรกกันเลยดีกว่านะคะ เรื่องแรกก่อนที่เราจะซื้อเนี่ย เราจะต้องตัดสินใจเลือกทำเลหรือที่ตั้งให้ดีก่อนค่ะ ถ้าหากเรามีทำเลหรือที่ตั้งที่ดีเนี่ยเราก็จะสามารถปล่อยห้องเช่าได้เร็วมากขึ้นนะคะ ถ้าเรามีทำเลที่ติดกับ BTS เนี่ยมันก็จะเป็นทั้งผลดีทั้งผลไม่ดีด้วยนะคะ คือผลดีก็คือเราจะสะดวกในด้านการคมนาคมค่ะ แต่ไม่ดีก็คือเหมือนกับว่าเราจะมีเสียงรบกวนจาก BTS เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยแต่ละบุคคลด้วยค่ะว่าชอบกันแบบไหน
อีกปัจจัยอีกหนึ่งที่สำคัญมากๆเกี่ยวกับการซื้อคอนโดนะครับ นั่นก็คืองบประมาณของตัวเองครับ คุณต้องดูว่าคุณไหวแค่ไหน แล้วก็ ราคาคอนโดที่คุณต้องการซื้อน่ะมันเท่าไหร่ แล้วก็คุณอาจจะลองสังเกตว่า คุณมีระยะผ่อนชำระได้นานแค่ไหนเป็นต้นครับ
ซึ่งเราจะคำนวณจากเรทเงินเดือน 40% ของเงินเดือนเนี่ยเข้ามา คำนวณกับเงินกู้ที่เราจะสามารถกู้ได้นะคะ ซึ่งถ้าหากเรากู้ตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ยก็จะสามารถ ผ่อนในแต่ละเดือนเนี่ยมันก็จะถูกลงขึ้นไปอีกค่ะทุกคน
ปัจจัยต่อไปนะครับ ปัจจัยที่ 3 คือ ชั้นและตำแหน่งของห้องรวมถึงทางออกฉุกเฉินและลิฟต์โดยสารนั่นเองครับ
ค่ะในทิศทางของห้องเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเรามีทิศของห้องเนี่ยหันหน้าออกไปทางทิศตะวันออกเนี่ยมันก็จะทำให้เรา ได้รับแสงที่ไม่ได้จ้ามากนักค่ะ ถ้าเราหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเนี่ยเราจะได้รับแสงที่ร้อนแล้วก็อบอ้าวซึ่งมันส่งผลต่อค่าไฟของตัวห้องเราด้วยค่ะทุกท่าน
การเลือกชั้นก็เป็นการประกอบการตัดสินใจที่สำคัญอีกปัจจัยหนึ่งครับ เพราะถ้าหากเลือกชั้นที่อยู่ด้านล่างหน่อยก็จะสะดวกตรงที่ว่าไม่ต้องรอลิฟต์นาน แล้วก็หนีได้เร็วกว่าสะดวกกว่ากรณีที่มีอุบัติเหตุอย่างไฟไหม้ แต่ก็แลกมากับการที่ยุงอาจจะเยอะ ก็อาจจะ ไม่สบายใจตรงนี้ อีกด้านถ้าหากว่าอยู่ชั้นสูงๆหน่อยก็จะมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น จะได้เห็นวิวสวยๆแต่แลกมากับการที่ การหนีจากอุบัติเหตุอย่างไฟไหม้หรืออะไรจะยุ่งยากมากขึ้นแล้วก็ใช้เวลามากขึ้นขึ้นอยู่กับว่าอยู่ชั้นไหน
และในส่วนของลิฟต์นะคะ ถ้ามันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ดีไปด้วยค่ะน้องกาย อย่างเช่นถ้าเราอยู่ห้องใกล้ลิฟต์เนี่ย เราก็อาจจะเดินทางขึ้นไปไปไหนก็สะดวกอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรา อยู่ใกล้เกินไปเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เสียงฝีเท้าของลูกบ้านคนอื่นรบกวนได้อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
ค่ะ ใช่
อีกปัจจัยสำคัญหนึ่งของการเลือกซื้อคอนโด ที่มักจะมีอยู่ในทุกๆคอนโดอยู่แล้ว นั่นก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่นสระว่ายน้ำฟิตเนสและสวนหย่อมเป็นต้นครับ
ค่ะและอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะน้องกายนั่นคือการอ่านคู่มือสัญญาเช่าซื้อขายของคอนโดนั่นเองค่ะ ค่ะน้องกายและหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ คือการอ่านสัญญาเช่าซื้อขายค่ะ ซึ่งหากถ้าผู้เช่าแล้วก็ผู้ให้เช่าเนี่ยได้อ่านสัญญาอย่างเรียบร้อย อ่านอย่างละเอียดรอบคอบแล้วเนี่ยก็จะทำให้ปลอดภัยทั้งสองฝ่ายได้ค่ะ แต่ถ้าเราเนี่ยไม่ได้อ่านหรือว่าไม่ได้ใส่ใจกับสัญญาเนี่ยมันก็จะทำให้มีผลกระทบในอนาคตได้ค่ะ
และนี่ก็คือ 5 สิ่งที่คุณควรรู้ก่อนตัดสินใจซื้อคอนโดครับ จะเห็นได้ว่าทุกปัจจัยที่ว่ามาทั้งหมดนี้ เป็นสิ่งที่ช่วยประกอบการตัดสินใจการซื้อคอนโดไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว เราหวังว่าข้อมูลที่ให้มาในวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ
ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณ Chatrium Residence สาทร Bangkok ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้พวกเราถ่ายทำในวันนี้ด้วยนะคะ ทางโครงการเนี่ยเป็น Service Residence ระดับโรงแรมตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะทุกคน และยังครอบคลุมค่าไฟฟ้าสูงสุดถึง 5,000 บาทต่อเดือนอีกค่ะทุกคน ถ้าหากใครสนใจเนี่ยพวกเรามีข้อมูลทิ้งไว้แล้วด้านล่างนี้ติดต่อพวกเราได้เลยนะคะ
และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ